เวลานี้ชุลมุนมากเลยเนื่องจากว่า ผลการเลือกตั้งของพรรคส้มไม่เป็นไปตาม Echo Chamber คือเสียงก้องในกะลาว่าเรามาแบบแลนสไลด์เลยตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลยไม่ต้องง้อใครเลยถึงเวลาจริงๆมาน้อยกว่าที่คิดมาน้อยกว่าเดิมแล้วก็มีคนในเริ่มออกมาแฉความไม่ชอบมาพากลสารพัดโดยเฉพาะขณะนี้ระเบิดที่กำลังทำงานในการทำลายพรรคส้มชื่อว่าแก้วตาทิศนาชุนหวันเปิดเผยอะไรออกมาสื่อรับไปเผยแพร่ตลอดและยิ่งมีคนออกมาตอบโต้แก้วตายาใจก็สู้แบบไม่กระพริบตามึงมากูโต้กลับมึงมากูโต้กลับไม่ว่าจะสาวหรือแก่แม่งตีกลับหมดนี่คือทิศนาชุนหวันวันนี้ไม่รู้กินอะไรมาลุยแหลกแหกด้อมส้มหมดเลยนะครับทีนี้จะเข้าใจพรรคส้มเนี่ยต้องเข้าใจว่าใครเป็นเจ้าของและไอ้เจ้าของเนี่ยมันต้องการอะไรเพราะตลอดเวลาของการทำพรรคการเมืองมาไม่มุ่งหมายที่จะโชว์ฝีมือในการบริหารประเทศ มุ่งแต่จะเปลี่ยนนั่นล้มนี่แก้นู่นไม่เอาละไม่มีอะไรดีเลยสำหรับพวกมัน ดังนั้นพอผ่านการเวลาจากการเป็นพรรคอนาคตใหม่มาเป็นพรรคก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนกราฟมันจึงค่อยๆดิ่งลงดิ่งลงแทนที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะไม่ได้แสดงศักยภาพอะไรให้เป็นที่ประจักษ์นอกจากเป็นหลวงประดิษฐ์วาทกรรมและบ้าน้ำลาย แม้กระทั่งการเป็นฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่ตรวจสอบก็ไม่เคยเอาใครไปถึงที่สุดของการเอาผิดเลยพล่ามในสภาจบแล้วไปพล่ามต่อในโซเชียลมีเดียและยิ่งมาเจอว่ามีรังโซเชียลมีเดียอยู่ในตึกเดียวกันมีหุ้นจากคนที่เกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ในบริษัทสื่อแห่งนี้อีกมันยิ่งน่าสงสัยว่าไอ้คนเหล่านี้มันต้องการอะไรในการเข้ามาทำงานการเมืองนะครับคนที่วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากชื่อว่าวิมลไซนิ่มนวลนะครับวิมลไซนิ่มนวลบอกว่าธนาธรไม่ต้องการบริหารประเทศ วิมลไซนิ่มนวลบอกว่าธนาธรกับพวกตั้งพรรคการเมืองไม่ใช่เพราะต้องการจะบริหารประเทศครับ ถ้าใครพูดอย่างนี้ฟังดูอาจจะเหมือนคนวิกลจริตและมีคำถามตามมาว่ามันจะมีที่ไหนวะพรรคการเมืองไม่ต้องการบริหารประเทศก็ต้องตอบว่ามีที่นี่ ที่ประเทศไทยนี่แหละ และถามต่ออีกว่าทำไมก็เพราะธนาธรกับพวกเป็นมาร์กซิสต์ คุณวิมลไซนิ่มนวลบอกว่าคำกล่าวนี้ก็ไม่น่าเชื่ออีกเพราะธนาธรเป็นลูกมหาเศรษฐีเป็นลูกนายทุนใหญ่ในประเทศไทยพวกด้อมส้มจำนวนมากก็จะเถียงแทนว่าไม่จริงธนาธรเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการเมืองให้ก้าวหน้าจะพัฒนาประเทศให้ทันสมัยเพราะทุกวันนี้ประเทศไทยมันล้าหลังมันมีปัญหามากมายทับถมกันจนจะล้นประเทศแล้ว แต่ก็ไม่มีใครแก้ได้พวกเราจึงหวังกับธนาธรและธนาธรจะเป็นความหวังเดียวที่จะเปลี่ยนสังคมไทยในเวลานี้ และไอ้พวกนี้ก็จะอาละวาดฟาดหางต่อไปอีกนะครับ โดยบอกว่าคนส่วนมากมันโง่โดยเฉพาะไอ้พวกสลิมที่แก่จนและโง่ไอ้พวกนี้จะดักดานอยู่กับความล้าหลังคลั่งชาติคลั่งเจ้าเป็นพวกขัดขวางฉุดรั้งความเจริญของประเทศปิดกั้นกดทับความหวังความฝันของคนรุ่นใหม่ทั้งทั้งที่มันควรจะตายกันไปหมดได้แล้ว คุณวิมลพรรณนามาถึงจุดนี้ก็บอกว่าแต่ผมไม่เชื่อว่าธนาธรอยากจะแก้ปัญหาประเทศชาติอย่างพวกด้อมส้มมันอวยมันเลียกันนะครับ แล้วก็ คุณวิมลไม่เชื่อ ว่าธนาธรต้องการพัฒนาประเทศ ยืนยันว่าเขาต้องการฉุดประเทศนี้ ให้ถอยหลังไม่ได้ฉุดให้ไปข้างหน้าไม่ใช่ให้เจริญก้าวหน้าครับ เขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสิ่งแรก นี่คือการวิเคราะห์ของคุณวิมลไซนิ่มนวลนะครับ คุณวิมลบอกว่าพรรคการเมืองของธนาธรเป็นแค่เครื่องมือ เป็นแค่อาวุธเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว เพราะหากเขาต้องการบริหารประเทศจริง เขาย่อมยอมยุติเรื่องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไว้ก่อน แล้วให้พิธาเป็นนายกในเวลานั้น จำได้ไหมตอนพรรคก้าวไกล ได้สสเยอะสุด พิธาได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกแต่ไม่มีคนหนุนให้เป็นเสียงที่มากพอ พรรคภูมิใจไทยในเวลานั้นโดยนายชาดาไทยเศรษฐ์ลุกขึ้นพูดในสภาเลยนะครับ ว่าถ้าพรรคก้าวไกลยอมถอยเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองภูมิใจไทยจะยกมือสนับสนุน คุณวิมลจึงจับจุดที่ตรงนี้แหละครับ บอกว่าถ้าเขาต้องการบริหารประเทศจริงเขาย่อมยุติเรื่องการแก้หนึ่งหนึ่งสองไว้ก่อน แล้วให้พิธาเป็นนายก เพื่อโชว์ศักยภาพความเก่งกล้าสามารถของคนรุ่นใหม่ที่โอ้อวดกันเสมอมา แต่ครั้งนั้น ก็ล้มเหลวเพราะยืนกรานเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจนไม่มีพรรคการเมืองยกมือสนับสนุนนี่ไม่ต้องนับสวที่ตอนนั้นยังมีสิทธิ์ยกหรือไม่ยกมือได้ด้วย ครั้งต่อมาครับ คุณวิมลไซนิ่มนวลบอกว่าครั้งต่อมาคือการจัดตั้งรัฐบาล คืออุ๊งอิ๊งตกจากเก้าอี้นายก พรรคก้าวไกลก็ยังมีสสเยอะอยู่ดีเพียงแต่ว่าแคนดิเดตนายกอย่างพิธานั้นถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป ไม่มีใครจะเสนอชื่อคนของพรรคส้มเป็นนายกได้ แต่ยังสามารถเป็นรัฐบาลได้นะครับ เพียงแค่ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เลือกกระทรวงที่สำคัญสำคัญไว้เป็นของตัวเองเพราะเป็นพรรคที่ใหญ่กว่ามีสสเยอะกว่าก็ต่อรองได้โดยแลกกับการให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้โชว์ฝีมือและศักยภาพของคนรุ่นใหม่ในการบริหารบริหารประเทศบริหารราชการแผ่นดินบริหารเศรษฐกิจ แต่ครั้งนั้นพวกเขาก็หยุดอยู่แค่ยกมือหนุนอนุทินเป็นนายกและตัวเองก็เลือกจะเป็นฝ่ายค้าน โดยการกดขี่ต่อรองอนุทินไว้ว่าเธอจะต้องนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญให้ได้จากนั้นเธอก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่แล้วเราจะแก้รัฐธรรมนูญกัน พอมาถึงการเลือกตั้งครั้งนี้ คุณวิมลไซนิ่มนวลบอกว่ากลับกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว การจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนั้นเขาต้องการจริง เพราะเขาย่อมทำตามตามใจตัวเองได้มาก ซึ่งไม่ใช่การบริหารราชการแผ่นดินตามปกติ แต่ต้องการจะใช้อำนาจของรัฐบาลและเสียงข้างมากไปจัดการกับรัฐธรรมนูญไปแก้กฎหมายทุกฉบับที่อยากแก้ ผลลัพธ์ปลายทางคือให้สถาบันพระมหากษัตริย์และกองทัพอ่อนแอ และอาจจะมีการปรับแก้หลักสูตรการศึกษาสมัย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการล้างสมองคนรุ่นใหม่ของพวกเขาด้วย คุณวิมลมองว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นเป้าหมายไปสู่การเปลี่ยนระบอบการปกครอง แต่ไม่ใช่แค่นี้นะครับเขายังมีเครื่องมือมีอาวุธที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือม็อบ ถ้าพวกเขาพรรคส้มมีโอกาสจุดชนวนให้เกิดม็อบเมื่อไหร่เขาทำทันที อย่างตอนนี้ครับเลือกตั้งเสร็จผลการเลือกตั้งออกมา เขาก็บอกว่าคนของเขาถูกโกงเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่นับใหม่นับใหม่นับใหม่จากเขตเดียวก็กระจายเพิ่มไปอีกหลายเขตทั่วประเทศและมีการรณรงค์ให้นับคะแนนใหม่ทั้งประเทศแถมเสนอให้จัดการเลือกตั้งใหม่เลยด้วยซ้ำไป คุณวิมลบอกว่าพวกมันไม่ได้เรียกร้องธรรมดานะ แต่ใช้วิธีสร้างม็อบ กดดันข่มขู่ พอม็อบตั้งที่ไหนได้ก็จะส่งอีแกนนำส่งตัวพ่อตัวแม่ตัวดาราไปประกบ ไปสร้างพื้นที่ข่าว สนับสนุนทุกเขตที่มีการชุมนุมเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ พันนิกาวานิชถึงกับประกาศว่าไฟถูกจุดติดแล้วค่ะระวังน้ำผึ้งกลายเป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็ยุซ้ำประชาชนว่าอย่ายอม นั่นคือการปั่นม็อบให้ใหญ่ขึ้นตีฟูให้มันรุนแรงขึ้น ม็อบแปลว่าฝูงชนที่บ้าคลั่งเมื่อบ้าคลั่งมากพลังแห่งการทำลายล้างก็จะทะลักทลายอาจจะกลายเป็นจลาจล คุณวิมลมองว่านี่เป็นโมเดลเดียวกันที่ทักษิณเคยใช้สมัยปลุกระดมคนเสื้อแดงเลยล่ะ ตอนนั้นทักษิณประกาศเลยว่าถ้าเสียงปืนดังขึ้นในกรุงเทพนัดเดียวแล้วฉันจะเดินนำเลย ซึ่งคุณวิมลมองว่าเป็นการฉกฉวยโอกาสจะเป็นวีรบุรุษ นำภาคประชาชนสู่การปฏิวัติ แต่ธนาธรไม่ต้องเข้ามานำเลยครับ พอม็อบจุดติดลุกลามอาจจะเป็นจลาจลไม่ว่ามันจะโดนปราบหรือมันถูกปฏิวัติธนาธรก็จะมาแสดงตนเป็นวีรบุรุษเบอร์หนึ่งของขบวนการต่อสู้ ถ้าเกิดรัฐประหารก็จะได้ลุกขึ้นต่อสู้กับรัฐประหารถ้าเกิดการปราบจลาจลก็จะได้ต่อสู้เพื่อคนที่ถูกปราบ โดยที่ตัวเองไม่ต้องเสี่ยงคุกไม่ต้องเสี่ยงตายกลายเป็นพระเอกจากการปลุกม็อบโง่โง่ไปสู้แทนไปติดคุกแทนอาจจะถึงขั้นไปตายแทนด้วย ซึ่งคุณวิมลบอกว่าเนี่ยมันคือมาร์กซิสต์ พวกมาร์กซิสต์มันจะฝังหัวกันมาแบบนี้ ว่าสังคมที่เป็นธรรมเท่าเทียมต้องสร้างด้วยการปฏิวัติต้องโค่นล้มนายทุนขุนศึกและศักดินา แม้ครอบครัวของธนาธรเองจะเป็นนายทุน และตัวเขาเองก็มีหุ้นในบริษัทพลังงานนับหมื่นล้านบาท แต่ถ้าหากมีการปฏิวัติโดยภาคประชาชนสำเร็จ ก็ไม่จำเป็นต้องไปกำจัดนายทุนเลย มุ่ง กำจัดแค่ขุนศึกคือทหารและศักดินาคือสถาบันก็พอแล้ว เพราะเขามีจีนเป็นโมเดลก็คือพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวปกครองจีนแผ่นดินใหญ่ได้ทั้งแผ่นดิน แถมเป็นพรรคที่ควบคุมระบบทุนจะทุนเล็กทุนใหญ่คุมได้หมดเลย ชี้ซ้ายเป็นซ้ายชี้ขวาเป็นขวาให้ทุนพวกนี้ทำงาน โดยที่มีเขาเป็นประธานาธิบดีและตำแหน่งอื่นๆเพื่อควบคุมอำนาจได้ทั้งประเทศ คุณวิมลไซนิ่มนวลบอกว่าพรรคการเมืองของเขา การเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน กับม็อบ ล้วนมีเป้าหมายเพื่อการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองทั้งนั้น ทั้งแบบบ่อนเซาะและการปฏิวัติ นี่คือการอ่านท่าทีของพรรคส้ม โดยคุณวิมลไซนิ่มนวล